สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับวันนี้เรามาติดตามความเปลี่ยนแปลงในภาคใต้ของไทยกันบ้างครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเจอกับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางที่เจอลูกเห็บตกหรือถึงขั้นพายุฤดูร้อนที่ภาคใต้ตอนล่างก็มีความแปรปรวนของฝนเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจากภาพกราฟิกเทคโนโลยีใหม่ของครอบครัวข่าวสามที่ประสานข้อมูลอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเข้าไว้ด้วยกันข้อมูลดาวเทียมระบุว่าฟ้าไทยบริเวณภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆที่มีศักยภาพเป็นเมฆฝนอยู่ในแนวตลอดชายฝั่งตั้งแต่พังงาถึงสตูลนะครับเมื่อซ้อนข้อมูลแผนที่อากาศเข้าไปก็พบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนปกคลุมอยู่ในบริเวณช่องแคบมาลากาครับประกอบกับตอนนี้ภาคใต้มีเรื่องของลมแปรปรวนนี่คือตัวการสำคัญที่ทำให้ภาคใต้มีฝนหนาแน่นอยู่ในขณะนี้นะครับฝนภาคใต้ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสูงสุดอยู่ที่ทางฝั่งอันดามันนะครับที่ทุ่งไทรทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ เจ็ดสิบหกจุดห้า มิลลิเมตรครับขณะที่สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือสบอชบอกว่าฝนที่ตกหนักเมื่อคืนในสี่หมู่บ้านของตำบลลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำหลากครับสภาพความแปรปรวนของภาคใต้นี้จะมีต่อไปอีกแค่ไหนกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายอมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมอยู่แถวช่องแคบมาลากาไปจนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับต้นสัปดาห์หน้าจะหายไปนั่นก็หมายความว่าฝนภาคใต้จะดีขึ้นต้นสัปดาห์หน้าหรือเบาบางลงนะครับดังนั้นโมเดลพยากรณ์ฝนของ TV 360 องศาก็พบว่าฝนส่วนใหญ่ของภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นจะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำครับและสำหรับวันนี้ครับบริเวณรอยต่อช่วงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่และนครศรีธรรมราชเป็นบริเวณที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักในช่วงบ่ายวันนี้นะครับส่วนวันเสาร์ลักษณะของฝนจะเบาบางลงเมื่อเทียบกับวันนี้และพื้นที่เดิมๆก็คือบริเวณที่อาจจะเจอกับฝนตกหนักได้อีกนะครับขณะที่วันอาทิตย์นี้ความรุนแรงของฝนจะลดลงกว่าวันศุกร์และวันเสาร์ครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกบอกว่าฝนในระยะนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อคลื่นลมนะครับจึงยังเดินทางไปเกาะต่างๆและออกเรือหาปลาได้เพียงขอให้ระวังการเดินเรือในช่วงที่มีฝนตกครับเพราะว่าคลื่นในทะเลจะสูงสองเมตรส่วนการท่องเที่ยวเล่นน้ำชายหาดถ้ามีฝนตกขอให้งดการเล่นน้ำไปก่อนนะครับ ส่วนลักษณะอากาศภาพรวมของบริเวณอื่นๆเป็นอย่างไรดูกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับขณะที่ลมชื้นจากทะเลจีนใต้ก็มีกำลังอ่อนลงแบบนี้ครับประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวร้อนสุดวันนี้อยู่ที่ภาคเหนือ สามสิบเก้า องศาขณะที่ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงยังมีโอกาสเกิดได้บ้างในบางพื้นที่เกิดตรงไหนขอให้ระวังอันตรายด้วยนะครับจากภาคใต้ตอนบนฝนฝนจะน้อยนะครับการท่องเที่ยวทางทะเลฝั่งอ่าวไทยยังสดใสกว่าฝั่งอันดามันในระยะนี้ครับ สุดท้ายขอเชิญหน่วยงานและองค์กรสิ่งแวดล้อมตัวจริงครับมาร่วมจับจองพื้นที่แสดงผลงานหรือผลิตภัณฑ์สิ่งแวดล้อมกับครอบครัวข่าวสามในงานมหกรรมเสือโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจดูรายละเอียดที่ ทีวี สามหกศูนย์ เอ็กซ์โป ดอท คอม นะครับ เรามาตามมาต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน